รอบที่แล้วไอ้ผู้ช่วยๆได้กันมากี่บาทที่เขาไม่ให้
โช่วยช่วยนั่นเสือสาร
พันได้
ได้สื่อสารแน่นอน
เออ
ได้แล้วของเจ็ดพันได้เออ
โบปี โตละช่วยสาร
อืมพวกพี่น้องตลาดก็มาช่วยเออ
นู่นนี่คล้องเลยเนาะ
อืม
เออ
ได้ดัง
ป่าของป่าได้มาให้กัน หลังจากที่ถ่ายคลิปจะป้อไปรอบที่แล้วถ้าเกิดว่าใครจำได้นะครับที่มียายคนหนึ่งนะครับอายุประมาณเจ็ดสิบกว่าพาหลานไปหาหอย นะครับก็คือฮัสซันนั่นเองแล้ววันนี้ผมก็เลยมาเยี่ยมนะครับมาดูกันว่าสถานการณ์จากปีที่แล้วกับรอบนี้จะป้อเป็นยังไงบ้างยังสบายดีอยู่ไหมนะครับก็มาเยี่ยมเยียนกันในช่วงเดือนรอมฎอน นะครับแล้วมาไม่เจอฮัสซันนะครับ
โอ้นมถามเลยว่าโจรสลัดผลไม่ได้เลย ว่า
<laughs>
ไม่รู้ผลไม่น้อยไม่ติดต่อนานเลย
ชาวไม่อ้นมาเนาะ
อืมอืมน้องยุ่งกันเลยถ้าไปท้ายอยู่หนา
เออ กลัวไม่รู้ไปทำรายการกัน
เออ
น้อง
นั่นเลย
เปลี่ยนเวียนวันนั้นเลยเลยเนาะ
เออ
พันผือมั่งเดือนบวชนี่ ฮะไม่ผือเนาะ
ไม่ถือใช้พอพอแล้วไม่ถือ
ถึงกับร้านไปไหนเลย ร้านไปโรงเรียน
ไปเรียน
เวลาเต้นข้าวส้วมข้าวผือ
ฮะ
ข้าวส้วมข้าวผือ เล่นในป้าเออ
เออเล่นในป่าเลย
ในป้าน้อย ในป้านู้นเลยเนาะเดี๋ยวนะเอาไว้เนาะ
เออ
ป้าบ้าม
ริมคลอง
ริมโคลงนะเนาะ
เออ
เออ ไม่รู้เพื่ออะไรเคยมาช่วยมั้งเนาะ
นั่นเลยว่า ไล่ทาง
เออ
ขึ้นบืนขึ้นมาบืน
ฮะ
กินบืนแหละเนาะ
อืมได้มา
คลองอ่ะ
อืม ได้บาทนี่เนาะ
อืมไล่บาทเลย
อืม ถึงได้ทำไรอยู่บางนี้ฮะโว้ย
โอ้ยว่างนี้ยึด เดินบวชเนี่ยนะก็ปกล่า
เท่าเรียกปอกปลา
อืม
ปอกปลาไปไว้จริงจัง ได้วันกี่บาทเหมือนเดิมมั้ยเนาะ
อืม ทุ่งสี่สิบห้าบาท
บอกเสร็จ
ตัวที่ห้าบาทถึงได้กินได้ยากจะผือเดี๋ยวว่างนี้
ไม่
ได้เบี้ยหน่อย
ให้กินได้ยากัดห้าห้อยไปมั่งเลยไปมั่งไปน่ะ
ว่าไปตามเรื่องเนาะ
อืม ขวาขวา
กว่ากว่าเนาะ
<laughs> เดินบวชไม่ได้ขวา
เออ
ไม่เลย
ขายยาก
ถึงกาอย่างโบมาช่วยอยู่บ้างไหมโบ เคยเคยได้
นี่ชูเราเลยอุ้ยมัมมาช่วยตีได้ห้าร้อยห้าร้อยพันนั้นเออ
เออตัวมันก็มาช่วยเยอะเนาะการทำวิลล่าเนาะ
สั่น
เออได้สั้นเลยเนาะ
อืม
ได้กำพร้า
ที่โรงเรียนนู่มั่งพันนั้นเลย
อืม
ก็ช่วยมันเลยแหละมันแข็งชนะเลยพันนั้นได้
เออ
เขาให้เบียร์
นี่สั่นอยู่ไหนอยู่โรงเรียนนู้นเลยเนาะ ไปโรงเรียนวันนี้
โรงเรียน
เขตพิเทอมอะไรเลยเนาะ เออ
เออ จันทรามขี้คลานโรงเรียนนะว่ายึด
เออ
อันนี้กูจิกปังก่อน ไม่ตาย
นั่นเลยเด็กไม่ฟัง
ไม่ตายเร่งด่วน
อยู่โรงเรียนเรื่องไหนปากปิ้งเออ
โรงเรียนปากปิง
พอได้จบถึงจบจะนกกี่ไปไหนเหล่าเนี่ย
จะ
ยี่เรียนได้หน่อย
กับจะนกมา ไม่รู้มัน ไม่รู้มันว่ามันเรียนโตเราตุนหน่อย
เรียนโตก็ไม่รู้ฮะเบียร์หน่อยเงี้ยเนาะ
นั่น อืม
อืม
เรื่องทุก
ความไปนั่นเอง
อ๋อมามันไม้แต่ไหนละเนาะ
เออความตายตาย
มันไปแต่ปลามันปลามันไปเสียแต่เหลวกัน
เออ ดูเลยเลี้ยงอยู่คนเดียวเราก็ยังไม่ได้ยึด
เสื้อผ้าล่ะเสื้อย่าอย่างไรมา
ยังคงโกโก้นั่นแหละที่ว่าก็หายหาย
ที่เขาให้มาวันนี้เนี่ย
นั่นเลยใส่เสื้อสัมไปสัมมา
ไอเบียร์ใช้ได้ได้กี่บาทเดิน
ฮะ
เบียร์ใช้ได้ก็ให้กี่บาทเบียร์ขุนเก้
เมียเจละ
เจ็ดเลย
เจ็ดร้อย
อืม